ในโรงเรียนของนนท์เนี่ยค่อนข้างเป็นโรงเรียนในเมืองและเด็กก็ส่วนมากมีความพร้อมที่จะได้รับการศึกษาตั้งแต่ต้นจนจบ จำได้ว่าเคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่ เขาไม่ได้เรียนต่อนะเพราะนั้นยังมีเด็กๆที่เป็นเหมือนเพื่อนผมอีกหลายๆคนเลยครับแล้วก็เป็นเหมือนเด็กๆทั่วประเทศอีกหลายๆคนที่ไม่ได้รับการศึกษาที่มากพอเพราะนั้นถ้าเราทำให้พวกเขาเหล่านี้ครับโตขึ้นไปเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพได้ท้ายสุดผมในตอนแก่ผมก็ต้องหวังพึ่งเด็กๆยุคนี้แหละเหมือนกัน
มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED ชวนทุกคนมาร่วมช่วยเหลือ โครงการทางการศึกษาของโรงเรียนต่างๆ ที่ขาดแคลนอีกหลายโรงเรียนทั่วประเทศโดยตรง เพื่อสนับสนุนอนาคตการศึกษาที่เด็กๆ สนใจอย่างแท้จริง เด็กๆ เหล่านี้รอการช่วยเหลือจากพวกเราทุกคน
เพราะอนาคตการศึกษาเด็กไทยคืออนาคตพวกเรา
ร่วมสนับสนุนที่ connexted.org